เจ็บหน้าอก เดินสายพานก็ไม่ผ่าน คุณหมอก็เลยนัดไปฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ มันคืออะไรนะ แล้วต้องทำบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจด้วยหรือเปล่า วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ เพื่อนๆที่มีอาการเจ็บหน้าอก คงสงสัยว่าเราเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบหรือเปล่านะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ปรึกษาแพทย์ แล้วก็ได้ตรวจพิเศษทางหัวใจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ที่เราเรียกว่า อี เค จี หรือว่า อี ซี จี เจาะเลือดตรวจเอนไซม์กล้ามเนื้อหัวใจ เอ็กโคหัวใจ วิ่งสายพาน หรือที่เราเรียกว่า อี เอส ที หรือว่าอาจจะได้ทำคอมพิวเตอร์หลอดเลือดหัวใจแล้ว
Yes.
จนคุณหมอได้วินิจฉัยแล้วว่าเพื่อนๆ น่าจะมีโรคหลอดเลือดหัวใจตีบแน่เลย ขั้นตอนสุดท้ายของการวินิจฉัยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ คือการฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ หรือที่เราเรียกว่าการสวนหัวใจครับ การฉีดสีหลอดเลือดหัวใจคืออะไร การฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ มีชื่อภาษาหมอว่า Coronary Angiogram หรือย่อว่า CAG ครับ การฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ หรือการสวนหัวใจ เป็นการตรวจเพื่อดูว่าหลอดเลือดหัวใจของเรามีโครงสร้างเป็นยังไง มีการตีบตันมากน้อยแค่ไหน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนการรักษาครับ ซึ่งการรักษามี สาม แนวทางคือ หนึ่ง การรักษาด้วยยารับประทาน สอง การทำบอลลูนขยายหลอดเลือด และใส่โครงขดลวดค้ำยัน ที่เราเรียกว่าสเตนต์ครับ และแนวทางสุดท้าย ถ้าหลอดเลือดหัวใจตีบมาก จนทำบอลลูนไม่ได้ ก็อาจพิจารณาผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดหัวใจที่เราเรียกว่า Coronary Bypass Graft หรือย่อว่า CABG ครับ การสวนหัวใจมีวิธีการอย่างไร การฉีดสีหลอดเลือดหัวใจ หรือต่อไปผมจะเรียกสั้นๆว่าการสวนหัวใจ จะต้องทำในห้องปฏิบัติการสวนหัวใจและหลอดเลือดครับ ลักษณะของห้องสวนหัวใจก็จะคล้ายกับห้องผ่าตัดครับ โดยจะมีเตียงสวนหัวใจอยู่ตรงกลางห้อง และมีเครื่องเอ็กซเรย์หลอดเลือดหัวใจ เป็นเครื่องใหญ่ๆอยู่ที่หัวเตียงครับ เมื่อผู้ป่วยได้รับการเตรียมตัวเรียบร้อย ก็จะมานอนบนเตียงนี้ ข้อดีของการสวนหัวใจก็คือไม่ต้องดมยาสลบนะครับ และก็แทบจะไม่เจ็บเลย เจ็บนิดเดียวก็เพียงตอนคุณหมอฉีดยาชา บริเวณจุดใส่สายสวนหัวใจที่ข้อมือ หรือบริเวณขาหนีบเท่านั้นครับ วิธีการสวนหัวใจ หลังจากที่เพื่อนๆนอนบนเตียงในห้องสวนหัวใจแล้ว ผมก็จะฉีดยาบริเวณที่จะใส่สายสวนหัวใจ ซึ่งนิยมกันสองจุด คือบริเวณข้อมือและบริเวณขาหนีบครับ จากนั้นผมก็จะค่อยๆใส่สายสวนผ่านทางหลอดเลือดแดงใหญ่ สายก็จะไหลเข้าไปเรื่อยๆครับ จนถึงบริเวณขั้วหัวใจ ซึ่งจะมีรูทางเข้าของหลอดเลือดหัวใจอยู่ และเมื่อเราฉีดสีเข้าไป เราก็จะเห็นเส้นเลือดเป็นเส้นดำๆแบบนี้ครับ ถ้าลำของสีดำใหญ่แบบนี้ก็คือไม่มีรอยตีบ แต่ถ้าลำของสีเล็กแคบลงแบบนี้ก็คือมีจุดตีบตรงนี้อยู่ครับ เส้นเลือดหัวใจจะมีอยู่สามเส้นนะครับ โดยเส้นใหญ่สุดจะอยู่ทางด้านหน้า และอีกสองเส้นจะอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวาครับ เราก็จะฉีดสีจนครบสามเส้นเลยนะครับ
Okay.
เมื่อฉีดสีแล้วพบหลอดเลือดหัวใจตีบ แพทย์จะทำอะไรต่อไป หากฉีดสีแล้วพบว่าหลอดเลือดหัวใจตีบ เราก็ต้องพิจารณากันต่อครับ ว่าควรจะรักษายังไงถึงจะเหมาะสมที่สุด โดยเราจะแบ่งเป็นสามกรณีครับ กรณีแรกก็คือเส้นเลือดหัวใจตีบไม่มาก คือตีบน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากหลอดเลือดหัวใจตีบไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดก็มักจะไหลได้เพียงพอต่อความต้องการของหัวใจ และก็ไม่มีความจำเป็นต้องขยายหลอดเลือดหัวใจ หรือว่าต้องไปผ่าตัดบายพาสนะครับ
Yes.
ใช้เพียงแค่การรักษาด้วยยากิน เพื่อป้องกันหลอดเลือดหัวใจตีบเพิ่มมากกว่าเดิมก็พอ ยากินดังกล่าวก็ได้แก่ ยาละลายลิ่มเลือด ยาลดไขมันในเลือด รวมถึงต้องรักษาความดันไม่ให้สูง ควบคุมเบาหวานให้ดี เป็นต้นครับ ไว้ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีเกี่ยวกับการกินยาหลังทำบอลลูนหลอดเลือดหัวใจนะครับ ว่ากินยายังไงอายุยืนขึ้น ฝากช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel ไว้ก่อนเลยนะ สำหรับในกรณีที่เส้นเลือดตีบมาก เราก็ต้องทำการรักษาครับ โดยการรักษาจะมีอยู่สองทางก็คือการทำบอลลูนขยายเส้นเลือดหัวใจ ซึ่งไม่ต้องผ่าตัดเปิดหน้าอกนะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือการทำผ่าตัดบายพาสหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งอันเนี้ยจะต้องผ่าตัดเปิดหน้าอก แล้วก็ต่อเส้นเลือดใหม่ อันนี้เราเรียกว่าบายพาสเส้นเลือดหัวใจครับ หลังสวนหัวใจต้องอยู่โรงพยาบาลต่อกี่วัน โดยปกติแล้วหลังสวนหัวใจ ไม่ว่าเพื่อนๆจะได้ทำบอลลูนหรือไม่ได้ทำบอลลูนก็ตาม ก็มักจะอยู่โรงพยาบาลต่อแค่หนึ่งคืนเท่านั้นครับ
Yes.
หลังจากที่เพื่อนๆออกจากห้องสวนหัวใจ ก็จะมีการนำท่อสายสวนออกจากบริเวณข้อมือหรือขาหนีบครับ หลังจากนั้นก็จะมีการติดอุปกรณ์ห้ามเลือด แล้วก็สังเกตอาการในหอผู้ป่วยหนึ่งคืนครับ จากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้น ก็จะมีการตรวจดูแผลบริเวณใส่ท่อใส่สวนหัวใจอีกครั้งนะครับ และสิ่งที่เพื่อนๆจะได้กลับบ้านไปก็จะมีอยู่สามสิ่งดังนี้ครับ สิ่งแรกเลยคือยาที่เพื่อนต้องรับประทานอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะยาละลายลิ่มเลือด อันที่สองคือใบรายงานผลการฉีดสีสวนหัวใจ ว่าเราฉีดสีเจออะไรบ้าง หรือว่าได้ทำบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจยังไงบ้าง และสุดท้ายคือบัตรนัดครับ โดยจะมีการนัดมาดูแผล เจาะเลือดดูค่าไตและก็เกลือแร่ที่ประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังฉีดสีครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ต้องสวนหัวใจบ้างนะครับ หากยังมีข้อสงสัยเพื่อนๆคอมเมนต์ถามกันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง DRK Channel เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าในคลิปต่อๆไปเราจะมีเรื่องการทำบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็ที่สำคัญมากเลย คือยาที่ต้องกินหลังการสวนหัวใจครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ